Tesla เสียกำลังหลักอีกหนึ่งราย เมื่อมิลานโควัชหัวหน้าฝ่ายผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อย่าง Optimus ของ Tesla ประกาศลาออก สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องราวของวงการหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวว่ามิลานโควัชรองประธานฝ่ายหุ่นยนต์ของ Tesla ที่พัฒนาหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์อย่าง Optimus ประกาศลาออกหลังทำงานมายาวนานกว่า เก้า ปี ซึ่งทางมิลานโควัชนะครับเริ่มทำงานใน Tesla ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จากการพัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติ Autopilot ก่อนจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าวิศวกรซอฟต์แวร์ของโปรเจกต์ในปี สองพันสิบเก้า และเปลี่ยนทีมพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อย่าง Optimus ปี สองพันยี่สิบสอง และปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้รับตำแหน่งรองประธานโครงการ Optimus ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในอนาคตของ Tesla เนื่องจาก elon musk นะครับยังโฆษณาว่าโปรเจกต์ Optimus จะเปลี่ยน Tesla ให้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ แปดร้อยสิบหก ล้านล้านบาทในอนาคต สำหรับการลาออกของมิลานโควัชนะครับ เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงเหตุผลว่า ต้องการใช้เวลากับครอบครัวในต่างประเทศมากขึ้น ไม่มีความขัดแย้งใดๆกับทาง Tesla และทีมงาน ซึ่งทางมิลานครับยังคงจะสนับสนุน Tesla และ elon musk อย่างเต็มที่ โดยการลาออกของมิลานครับจะมีแอชช็อก เอลุสวอมีซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้นำทีมระบบขับขี่อัตโนมัติของ Tesla มารับผิดชอบสำหรับโปรแกรมของ Optimus แทน ซึ่งปัจจุบันนะครับการพัฒนา Optimus อย่างต่อเนื่อง ยังคงมีหลายฝ่ายที่ตั้งข้อสงสัยถึงความคืบหน้าและการใช้งานจริงของหุ่นยนต์ Optimus จาก Tesla เนื่องจากในอดีตนะครับทาง Tesla เคยถูกวิจารณ์ว่ามีการควบคุมการสาธิต Optimus จากระยะไกล ซึ่งไม่ได้แสดงศักยภาพของหุ่นยนต์ในระบบอัตโนมัติที่แท้จริง รวมถึงก่อนหน้านี้นะครับ อดีตผู้จัดการโครงการด้านเทคนิคของ Optimus ที่เคยอยู่กับ Tesla มานานถึง เจ็ด ปี ยังย้ายไปร่วมงานกับ Figure ซึ่งเป็นบริษัทหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่มีสัญญาป้อนเข้ากับโรงงานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู และเป็นคู่แข่งในตลาดหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ของ Tesla เช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่า วันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH_THAILAND.